ทำอะไรคะ
ไลฟ์สดค่ะ มื้อนี้เฮ็ดการตลาดจัดเต็มนะคะ ของ Jitpakdee กันแดดบวกลิปสติกค่ะ พี่น้องมีหยังมาบอก ผู้ใดอยากสมัครโตแทนนะคะ ตอนนี้ตำแหน่งไดมอนด์ยังเหลืออยู่สามตำแหน่ง ผู้ใดมาสมัครไดมอนด์นะคะ สิได้มาไลฟ์สดแบบนี้ค่ะ กับซีอีโอสุดสวย สุดสวยคือใคร ก็คือฉันเองค่ะ ยังไม่พอค่ะ นุชยังมีการกระตุ้นยอดขายในช่องของนุชให้อีกค่ะ ด้วยการไลฟ์สดให้พร้อมค่ะพี่น้อง แล้วยังมีนะคะ การเทรนนิ่งเรื่องการขายบวกกับการปรับภาพลักษณ์ โอ้โห ได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าผู้ใดสนใจเหลือแค่สามตำแหน่ง ตำแหน่งเท่านั้น แย่งกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่น้อง ทักเพจได้เลยจ้า เพจ Jitpakdee group ไม่ใช่เพจไร่ Jitpakdee หรือทักเพจไหนก็ได้
เพจหลักบริษัทค่ะ
เพจหลักบริษัท
ใช่
เพจหลักบริษัทนะทุกคน Jitpakdee group นะจ๊ะ ทักมาได้เลยจ้า